คนยังไม่ได้ส่วนใหญ่ยังไม่ได้ยังไม่ได้
แต่ว่า ซื้ออ๋อ
ได้บนเก้าอี้ค่ะ
แนทที แนทที
อ๋อคือ ก็คือได้เขาจะวางไว้ที่เก้าอี้ที่เรานั่งเลยใช่ไหมในขณะที่เราจองนะครับแนะนำนะฮะโอ้สำหรับ800คนตรงนี้นะฮะคิมกับมินเนี่ยนะฮะจะบอกเคล็ดลับเลยว่าให้นะฮะ คือ เป็นเน้นไปนั่งข้างหน้านะฮะก็จะได้ใกล้ชิดเรามากขึ้นเพราะลักษณะก็จะเป็นเหมือนโรงละครโรงหนังอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมยิ่งใกล้นั่งหน้ายิ่งเท่าไหร่ก็ยิ่งใกล้พวกเราแล้วนะฮะให้ไปเร็วๆกันแล้วกันนะฮะลงทะเบียนกันได้แต่9
ใช่
โมงก็ไปกันก่อนเวลาแล้วกันนะฮะต่อคิว ไม่งั้นเนี่ย ก็รีบไปแล้วกันนะครับจะได้นั่งข้างหน้านะครับส่วนใครที่แก่แล้วนะครับก็กลัวว่าเวลาดูหนังจะปวดตาก็ไปนั่งข้างหลังแล้วกันนะนั่งอยู่ไกลๆก็ไม่เป็นไรเดินหากันได
ครับผม
้
ถ้าใครอยากเจอพวกเราก็นั่งหน้าครับใครอยากดูหนังก็นั่งหลังครับผมปรากฏว่าแถวหน้านี่ไม่มีคนกรูไปอยู่ข้างหลังกันหมดเลยนะครับ
มีเขาบอกว่าพวกที่จองผ่าน หนังสือเนี่ยจองข้างหน้ากันหมดแล้วเห็นไหม
อ๋อ
เขาจองหน้ากันหมดแล้วนะครับแต่ว่ากลางๆก็ยังมีนะหลังจากที่ไปแอบดูมานะฮะข้างหลังก็มันก็เห็นดูหนังได้ชัดดีแล้วก็เห็นพวกเราจากไม่ไกลมากด้วยนะฮะพวกเราก็จะโบกมือไปไกลๆไปเห็นแล้วกันโอ้ยโอ้ยโอ้ยแป๊บนึง VIP มาว่ะเฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น เย็ด
VIP มาว่ะ
เย็ดแค่ ต้องฉลองครับผม
ฉลองฉลองเดี๋ยวพวกนี้เลี้ยงไก่ย่างตัวหนึ่ง
ไก่ย่าง
มึงไม่ตื่นเต้นเลยเหรอไก่ย่างตั้งตัวหนึ่งนะเว้ย
ตกใจแรง โอ้โหไก่ย่างหนึ่งตัวครับผมคิมมอนจะเลี้ยงไก่ย่างหนึ่งตัวครับผมหลังจากที่ไม่เคยจ่ายหรือเลี้ยงอะไรเลยนะครับ
ก็เรายังไม่เคยไปเที่ยวด้วยกันไหม
อ๋อ อ๋ออ๋อครับ
มึงจะให้เอาเวลาไปเลี้ยงตอนไหนล่ะ
โอเคครับ
เลี้ยงไก่ย่างเลยด้วย VP เดี๋ยวเรามาโฟกัสที่
เออ
VP ของเราก่อนแล้วขอบคุณด้วยนะฮะกับโอ้โหนี่นะฮะเอาก็เป็น เดี๋ยวดูรูปก่อนไม่มีรูปเลยแล้วชื่อแบบ นี่ฮะ Special ใช่ไหม Special K นะครับผมเนี่ยนะฮะย่อมาจาก Special Kim หรือเปล่าน่าใช่นะโอ้ขอบคุณมากเลยนะครับ ให้หัวแดงก่อนให้หัวแดงให้หัวแดงไปแล้วเรียบร้อย
อืม
เป็นใครก็ไม่รู้แหละเนี้ยแต่ว่าน่าจะเป็นนะฮะแฟนคลับเดลซีหรือเปล่านะครับ อ๋อขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับ
คาดว่า
VP รู้ไหม VP กี่บาท 1,700 กว่าบาทเลยนะ
อืม
แพงมากนะครับ
แต่คือ อืม ต้องยินดีกับพี่คิมด้วยนะครับผมไหนตบไหนส่งปรบมือกันมานะครับผมส่งปรบมือครับ
<laughs> ขายของโคตรเก่งไง
แสดงความยินดีด้วยการปรบมือครับผม
เออปรบมือเลยนะเงียบกริบเลยว่ะมึงไม่ใช่ไวโบนะเว้ย เดี๋ยวดูไวโบเดี๋ยวดูไวโบเดี๋ยวไวโบไวโบ
ปรบมือของขวัญนะครับ
โอ้โห โอ้ยค้างเลยอ่ะแปลของค้างเลยจอค้างเลยเมื่อกี้ มือกันมาเต็มเลยนะครับเมื่อกี้โอ้โห7อันใช่โอ้นี่17
ได้เหรอปรบมือเหรอ
18 19อันแล้วโอ้ย20อันแล้วโอ้25อันแล้วโอ้ โหโหดมากเลยนะครับผมนี่
ไว้โบ พี่ไว้ครับ <laughs> วันหลังพี่ไว้เข้ามาทำอย่างนี้บ้าง
ไหนไว้โบ นี่พูดถึงไวโบ ลูกอมมา60อันเลย
โอ้โห
พูดแค่พูดชื่อไวโบ
ผมไปดูหมิ่นอะไรพี่ไว้หรือเปล่าครับผมต้องขอโทษคนที่เพนพี่ไว้ด้วยนะครับ ผมต้องขอโทษด้วยครับ
โอ้โหดูดิ พอพูดถึงไวโบเพชร1อันอ่ะเพชรอันละ500อ่ะ
มาหลัง ผมสัญญาว่าผมจะไม่เกทัของไวโวแฟมิลี่แล้วครับผมยอม
แล้วต้องขอพนมมือและชาบู
โคตรเจ๋งอ่ะ
คือให้นี่นะครับผมต้องขอโทษนะครับของไวโบเขาแรงจริงครับ ตบมือ30 40 50อันของเองช่วยอะไรไม่ได้นะครับ
ครับผม
เจอเพชรจากน้ำตาลเข้าไป 60 60 ลูกอม
มันช่วยไม่ได้แล้วครับ
จากฝ้ายเข้าไปนะครับน้ำตาแตกเลยนะครับผม โทรหาววนะครับผมววไม่เอาแล้วววบอกว่าววเสียใจ มีคนไปว่าววว่าววคือววเคยมาเล่นรายการอย่างพวกเราเนี่ยแหละเมนไว้ แล้วววเดินไปตั้ง
อ๋อรู้เรื่องอยู่
ไอ้ตั้งรูปเป็นมิยาบิเว้ยอะไรประมาณนั้นแล้วคนก็ไปว่าววว่าววเลยนอยบอกว่าไม่เล่นแล้วกาลีน่า
อ๋ออ๋อ เลย
ไม่เล่นแล้วกาลีน่า
กูไม่เล่นแล้ว
ออกประมาณนั้นนะผมก็เลยออกเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ ซะอย่างนั้นตะดึงตึงแช่
ครับผม
จริงๆแล้วจริงๆแล้วมินนี่มีความ
แต่ก็ไม่เคยเห็นมาอีกเลย
พี่ถามพี่ขอสัมภาษณ์พี่อยากรู้ ไหนๆมินก็มาละ
ได้ครับได้ครับ
มินนี่ความฝันจริงๆจริงๆเลยอยากจะทำอาชีพอะไรตอนโตขึ้นมา
อยากเปิดธุรกิจส่วนตัวตัวเองนะมินไม่เคยมีความคิดที่ว่าอยากจะเป็นพนักงานออฟฟิศอะ แบบเข้า8ออก5อะไรเงี้ยไม่เคยมีความคิดอย่างนั้นเลย
อ่าฮะ เออเออ คืออารมณ์ประมาณแบบว่า
อืม
อยากเป็นธุรกิจตัวเองแล้วมีธุรกิจอะไรเป็นของตัวเองสำคัญไหมแบบว่า อยากทำอะไรร้านขนมร้านกาแฟ
นั่นสิ
ร้านอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเหรอ่ะยังไม่คิด
ก็คง ประมาณนั้นเทือกๆนั้นนะพี่ใช่แหละคง
เทือกเทือกภาษาบ้านไหนวะเทือกเทือก เออ
ปล่อยผมเถอะ <chuckles> ให้ผมได้พูดเถอะ
เรามาไอ้นี่ไหมเรามาแบบเปิดร้านกาแฟไหมเดี๋ยวพี่ไปเป็นเจ้าของร้านกาแฟเองก็มาสมัครเป็นพนักงานร้านกาแฟแล้วก็ปลอมตัวเป็นพนักงาน
อ๋อ อ๋อไอ้ที่
คอฟฟี่ปิ้น
เหมือนซีรีส์เกาหลีอะนะที่มันได้กันอะไรเงี้ยอืม
เออเออ เออ เราก็ได้กัน อืมไม่อาจจะเป็นไปได้ก็ได้
ใช่แต่ว่า
มินก็ปลอมตัวเป็นผู้ชายไง พี่ก็เชื่อว่ามินเป็นผู้ชาย
มันอาจจะเป็นซีรีส์แยกออกมาจาก Love Sick ก็ได้
อืม เอาไปทำแบบนั้นเนาะแล้วพอเปิดมาสรุปแสดงว่าจริงๆมินเป็นผู้หญิง
ครับ
มินแป๊บนม
เอ้า
เอาก็ในเรื่องจริงมินเป็นผู้หญิงไง
ขอให้ทุกคนจงอย่าเชื่อพี่คิมนะครับผมเพราะว่าถ้าเชื่อพี่คิมตอนนี้เนี่ยคุณจะเสียใจนะครับ
อ่า จริงๆถ้าอันนี้เขาอาจจะไม่ร้อนตัวก็ได้นะ
พี่คิ
เลย
ม
มึงเป็นผู้หญิงหรือเปล่าถามจริง มึงอาจจะเป็นเด็กอยู่หน้าอกก็ยังไม่ค่อยขึ้นรัดนิดเดียว
โอ้ย โอ้ยถ้าเป็น โอเคยอมแล้ว <chuckles> ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยมินคงไม่ยืนฉี่
ไม่ ไม่มึงเข้าห้องน้ำไม่ ไม่มินยืนฉี่ตอนไหน
มินยืนฉี่
มินก็อาจเอา มีใครมั่งไม่ยืนฉี่วะ เออมี ใน Love Sick เรามีคนไม่ยืนฉี่ก็มีไอเขตไอเชน ใครวะ
พูดพี่อย่าพูดกลางรายการสิวะอย่าพลาดทิ้งไกลๆดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมี ไอนี่ก็ไม่ยืนฉี่ไอบอมแบมก็ไม่ยืนฉี่ บอสก็ไม่ยืนฉี่นะบอสไม่ยืนฉี่นะ
เอา
ที่เคยไปเข้าห้องน้ำด้วยกันอ่ะคือมันจะไปแบบปิดโถส้วมอ่ะเข้าไปฉี่ในโถส้วมแล้วก็ยืนฉี่ในโถส้วมนึกภาพมาไม่ฉี่โถฉี่อะไรอย่างเงี้ย get ปะ คือหมายความว่าอย่างนี้เออ
เข้าใจพี่แต่ว่าแบบ ไม่แต่ถ้าเกิดว่ายืนฉี่โถส้วมเนี่ยแล้วพอเสียงมันกระทบกับน้ำเนี่ยมันเสียงมันจะดังมากเลยพี่แล้วแบบเวลาคนเข้าในห้องน้ำผ่านมาเนี่ยคนก็จะแบบถ้าเกิดเป็น Love Sick ด้วยกันก็ถามว่าใครว่าเหี้ยเยี่ยวดังนี่หายเลยสัตว์อารมณ์นี้นะฮะ
เออ มึงก็เล็งให้มันโดนตรงปูนดิมึงจะไปโดนเล็งโดนตรงน้ำตำหาหอกอะไร เออ
ขอโทษนะครับมีใครกินข้าวหรืออะไรอยู่หรือเปล่าครับ <chuckles>
เออโอเคเราเปลี่ยนเรื่องดีกว่านะครับผมเออไม่เป็นสไตล์ของใครของมันนะฮะอย่างผมเป็นคนอั้นฉี่ไม่ค่อยเก่งผมก็เลยชอบเยี่ยวโถฉี่บางคนอั้นฉี่เก่งเนี่ยมันต้องไปแก้ผ้าแก้ผ่อนอะไรมันวุ่นวายมันก็เข้าไปในโถ แต่ส่วนใหญ่คนแบบผู้ดีผู้ดีแบบเงียบๆนิดนึงเขาจะชอบแบบนั้นนอกแบบนั้นมากกว่านั่นเองนะครับ
อืม ใช่ไม่แต่มินว่าจริงๆแล้วที่พี่เขตเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยไม่ได้ฉี่ครับผมเป็นงานเติมหน้าครับ <chuckles>
แฟนคลับเขตเต็มเลยนะเว้ย
อุ้ย
ไม่วันนั้นพี่อาร์ตพูดนำมาแล้วเราพูดตามได้นะครับ
อุ้ย
เราพี่อาร์ตนำมาแล้ววันนั้น
ได้ครับผม
พี่อาร์ตตั้งชื่อให้เขตว่าอะไรนะ
เขต underscore make up ครับผม คือเขาเขต maker ไงอันนี้เราเขต make up
เออใช่ไม่ได้เขต maker อันนี้เขต makeup เออ
ครับผม
ทำไมแสดงว่าเขตเนี่ย
เนี่ยเขามาถ่าย
อะไรนะ
พูดก่อน
อ่าพูดดีกว่าพูดดีกว่า
วันนั้นเนี่ยฮะที่ไปถ่ายเรียลิตี้กันนะครับผมพี่เขตเนี่ยมันมีวันนึงที่พี่เขตมาช้าเขานัด6 โมงมา7 กว่าๆเนี่ยถามว่าเพราะอะไรตื่นสายแต่ว่าคือด้วยความที่เราเป็นคนช่างสังเกตเราก็จะเห็นแป้งบนใบหน้าเขานะครับผม
เออ
และหน้าที่เต็มมากๆนะฮะ
<laughs>